ติดตามความเคลื่อนไหวพื้นที่ชายแดนใต้นะครับวันนี้ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีครูโรงเรียนพิทักษ์วิทยากูมุงเสียชีวิตที่จะแนะนราธิวาส หลังจากที่มีข่าวว่าครูเสียชีวิตเพราะว่าถูกตำรวจยิงนะครับ โดยแพทย์ยืนยันว่าครู2รายเสียชีวิตจากสะเก็ดระเบิดไม่ใช่กระสุนปืนนะครับรวมถึงครูอีก1รายก็ถูกสะเก็ดระเบิดที่ศีรษะ อาการยังสาหัส ส่วนที่เหตุเสียชีวิตของครูนั้นทำให้โรงเรียนในพื้นที่จะแนะและระแงะปิดการเรียนการสอน 20 โรงนั้นเป็นเวลา 2 วันนะครับ นายแพทย์อเนกยมจินดาผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์พร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสและผู้บังคับการตำรวจภูธรนราธิวาส ทำความเข้าใจกับผู้นำศาสนาและผู้นำชุมชนในอำเภอจะแนะ หลังจากที่มีการปล่อยข่าวว่าครู2รายที่เสียชีวิตจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดชุดรักษาความปลอดภัยครูของตำรวจเมื่อวานนี้มีสาเหตุเพราะว่าถูกตำรวจยิงจงมีการติดป้ายข้อความหลายจุดเมื่อคืนนี้ ผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากแพทย์โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ที่ให้การรักษานายอภิชาติเบญจุลามาศครูที่บาดเจ็บและแพทย์โรงพยาบาลจะแนะที่ชันสูตรศพครูผู้หญิง2รายยืนยันว่าทั้งหมดบาดเจ็บและเสียชีวิตจากสะเก็ดระเบิดที่ศีรษะไม่ใช่กระสุนปืนของตำรวจและจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุไม่พบร่องรอยกระสุนปืนที่รถยนต์ของครูนะครับ ขณะที่ครูอภิชาติเบญจุลามาศนะครับอาการก็ยังสาหัสแพทย์ได้ผ่าตัดนำเศษสะเก็ดระเบิดออกจากศีรษะแล้วแต่ว่ายังต้องติดตามอาการอย่างใกล้ชิด
แล้วก็ถูกเข้าไปในบริเวณสมองแล้วก็ยืนยันตรงกันหมด ก็เมื่อความจริงปรากฏนะครับและขณะเดียวกันทางเจ้าหน้าที่ซึ่งดูแลเส้นทางรปภ.ครูนะเหตุของการที่จะต้องใช้อาวุธปืนยิงเนี่ยครับก็ได้ปรากฏว่ามันมีความจำเป็นในการที่จะป้องกันไม่ให้มีการที่จะมาทำร้ายซ้ำซ้อน
ขณะที่ครูอภิชาติเบญจุลามาศอาการยังสาหัสนะครับแพทย์ได้ผ่าตัดนำเศษสะเก็ดระเบิดออกจากศีรษะแล้วแต่ว่าต้องติดตามอาการอย่างใกล้ชิดและยังไม่พ้นขีดอันตรายเนื่องจากสะเก็ดระเบิดกระทบสมอง นายแพทย์ยันยงเหล่าเจริญสุข รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ยืนยันว่าพบบาดแผลที่ศีรษะของครูอภิชาติ2จุดยืนยันว่าเป็นสะเก็ดระเบิดไม่ใช่กระสุนปืนครับ
เพราะว่าคุณครูอภิชาติเนี่ยนะครับเมื่อมาทำการรักษานะครับ มีลักษณะของกะโหลกศีรษะด้านซ้าย หลังซ้ายบนและล่างนี่นะครับบริเวณท้ายทอยเนี่ยมีการแตกยุบเข้าไปข้างในนี่นะครับ แล้วเศษกะโหลกศีรษะเนี่ยฝังในเนื้อสมองนะครับเป็นลักษณะขาวขุ่นส่วนเศษโลหะที่เป็นเข้าได้กับเศษสะเก็ดระเบิดนี่นะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นขาวแวววาวอย่างนี้นะครับ เข้าได้กับเศษโลหะ ซึ่งมาจากสะเก็ดระเบิดก็ชัดเจนเลยนะครับว่า ไม่ใช่เกิดจากกระสุนปืนแน่นอนครับนะ
<laughs> การเสียชีวิตของครูโรงเรียนพิทักษ์กูมุงส่งผลให้โรงเรียนในพื้นที่อำเภอจะแนะ 18 โรงและระแงะอีก 2 โรงปิดการเรียนการสอน 2 วันเพราะว่าครูและนักเรียนยังเสียขวัญกำลังใจนะครับ ขณะที่พันเอกปราโมทพรหมอินทร์โฆษกกอรมนภาค 4 ส่วนหน้าก็เสียใจกับครอบครัวครูที่เสียชีวิตและขอให้ประชาชนเชื่อมั่นในผลการตรวจสอบของแพทย์เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดระหว่างรัฐกับประชาชนเหมือนเหตุการณ์ที่ผ่านมาที่กลุ่มก่อความไม่สงบจะโยนความผิดให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ สำหรับที่มาของการเข้าใจผิดว่าตำรวจยิงครูนั้นวันนี้ตำรวจสภ.จะแนะออกมายืนยันว่าต้องยิงปืนหลังจากที่ถูกลอบวางระเบิดเพื่อป้องกันตัวนะครับและขณะนั้นเข้าใจว่าเป็นรถของคนร้ายและแสดงความเสียใจกับครอบครัวครูที่เสียชีวิต ซึ่งครอบครัวครูเข้าใจและขอให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้เพื่อเป็นธรรมกับทุกฝ่ายคุณทัปปนีเอียศรีชัยจะพาไปย้อนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานครับ
นอกจากแพทย์จะยืนยันว่าสาเหตุการเสียชีวิตของครูทั้งสองรายมาจากสะเก็ดระเบิดแล้วนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ได้ให้มาตรวจสอบรถยนต์คันเกิดเหตุของคุณครูนะคะ ซึ่งจากสภาพความเสียหายนั้นพบว่ามีร่องรอยของสะเก็ดระเบิด ไม่พบร่องรอยของกระสุนนะคะ ขณะเดียวกันที่มาของความเข้าใจผิดน่าจะเกิดขึ้น ในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นมีการใช้อาวุธปืนยิงหลังจากเกิดเหตุระเบิดค่ะ จากการตรวจสอบของตำรวจพิสูจน์หลักฐาน และชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดจังหวัดนราธิวาสยืนยันว่าเหตุลอบวางระเบิดตำรวจชุดรักษาความปลอดภัยครูสภ.จะแนะเมื่อวานนี้ คนร้ายตั้งใจทำร้ายเจ้าหน้าที่ แต่โชคร้ายที่รถยนต์ของครูโรงเรียนพิทักษ์วิทยากูมุงขับมาในจุดเกิดเหตุ จากการสืบสวนพบว่าคนร้ายนำระเบิดมาฝังไว้ริมถนนตรงข้ามโรงพยาบาลจะแนะ เมื่อเห็นรถยนต์สายตรวจของตำรวจขับมาถึงจุดเกิดเหตุได้จุดชนวนระเบิดด้วยโทรศัพท์มือถือ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญระบุว่าจะทำงานช้ากว่าเวลาจริงประมาณ 5-6 วินาที จึงเป็นไปได้ว่ารถยนต์ตำรวจไม่ถูกระเบิด และเวลานั้นรถยนต์ของครู ซึ่งไม่ใช่รถครูที่ตำรวจทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัย ขับมาในเวลาเดียวกัน และได้แซงซ้ายรถจักรยานยนต์ของตำรวจทำให้ตำรวจ2นายบาดเจ็บ และรถยนต์ของครูถูกสะเก็ดระเบิดบริเวณด้านซ้ายเข้าเต็มๆร้อยตำรวจตรีแชนวรงไพศิษฐ์รองหัวหน้าชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดหน่วยปฏิบัติการพิเศษจังหวัดนราธิวาสยืนยันว่าระเบิดที่คนร้ายใช้ก่อเหตุเป็นระเบิดลักษณะเดียวกับที่เคยใช้ก่อเหตุในพื้นที่อำเภอจะแนะ ซึ่งระเบิดที่ใช้ก่อเหตุนั้นเป็นระเบิดแสวงเครื่องน้ำหนักประมาณ 12 กิโลกรัม มีรัศมีทำลายล้างไม่เกิน 10 เมตร เมื่อวางในที่ต่ำกว่าถนนจะมีแรงระเบิด 45 องศา จึงพบร่องรอยแผลสะเก็ดระเบิดที่ด้านข้างทะลุเข้าไปในรถยนต์และหลังคา ส่งผลให้พบบาดแผลที่ร่างกายครูทั้ง 3 รายในส่วนบน ตรงกับคำยืนยันของนายแพทย์อมัดมูซูลัมเปาะจิ
อันนี้นะชัดเจนนะครับ อันนี้คือกระโหลกศีรษะนะฮะอันนี้เป็นด้านหลัง
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะแนะและนายแพทย์ลุตฟีไฮยีมัด แพทย์ที่ทำการชันสูตรศพครูที่เสียชีวิตยืนยันว่า
นะฮะก็คือ ด้านซ้ายของศีรษะ
จากบาดแผลที่ศีรษะด้านซ้ายของครูนรุยาฮานอาแวพบเศษเหล็กความยาว
แล้วก็คือเศษโลหะเข้าทางซ้ายเหมือนกันนะครับแล้วก็มาฝัง
5 เซนติเมตร ซึ่งเป็นสะเก็ดระเบิดแน่นอน แพทย์จึงผ่าออกมาต่อหน้าสามีของครู
ทัศนตรีทัศพลนะครับ
ส่วนบาดแผลของครูนายยิหะยีระ
นะฮะก็คือ ด้านซ้ายของศีรษะ
เศษเหล็กก็ฝังอยู่ในศีรษะ
ก็ได้ทำการผ่าตัดเอาออกนะครับต่อหน้าสามีผู้เสียชีวิตนะครับให้เห็นว่านี่คือสิ่งที่เราเอาออกจากตัวศพของ ผู้เสียชีวิตนะฮะซึ่งทางสามีของผู้เสียชีวิตก็ได้รับความพอใจนะฮะว่าได้รับการพิสูจน์นะฮะว่าไม่ใช่ เป็นกระสุนปืนแต่อย่างใดนะครับเป็นเศษโลหะนะครับ
ซึ่งสามีของครูยอมรับว่าการตายของครูทั้งสองคนมาจากแรงระเบิด และแพทย์ก็ยืนยันว่าเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุ แต่เพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย จึงขอให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ชัดเจน
ต้องตามหลักฐานแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ ตรวจสอบว่า ยังไงก็เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ยังไงเราก็ จะบอกไม่ได้ไม่ถูกกันต้องรอเวลาให้พิสูจน์เข้าไปเลยว่าเวลาเขาให้ทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์
ส่วนที่มาของข่าวลือว่าตำรวจยิงครูเสียชีวิตนั้น จากการสอบถามเจ้าของร้านขายของชำที่ถูกรถยนต์ของครูพุ่งชนพบว่าน่าจะเกิดขึ้นหลังจากรถยนต์ของครูถูกแรงระเบิด และครูอภิชาติ ซึ่งทำหน้าที่ขับรถบาดเจ็บขณะเหยียบคันเร่งทำให้พุ่งชนรถยนต์ของตำรวจที่จอดอยู่กลางถนนขณะกำลังเปิดประตูทำให้ตำรวจเข้าใจว่าเป็นรถของคนร้ายจึงยิงปืนขึ้นฟ้าและยิงมาในทิศทางของรถยนต์ที่พุ่งชนทำให้นางอาริดาแมหะ เจ้าของร้านที่อยู่บริเวณนั้นตกใจ แต่ยืนยันว่าตำรวจไม่ได้เข้ามายิงซ้ำ หลังพบว่าเป็นรถของประชาชน
มองไว้อย่างนี้แล้วพอมองปุ๊บเห็นรถคันขาวมากระแทกรถตำรวจตำรวจก็ตกใจแหละเราก็ไม่รู้ว่ามันมากันยังไงเราไม่รู้ว่าไอ้รถครูนั้นโดนระเบิดมาแล้วหรือว่ายังไงแต่มากระแทกรถนี่ก็มา3ท่อนแล้วมาชนรถตำรวจอีกก็มาชนที่นี่อีกมันก็เจ็บแล้วไปโดนระเบิดอีกมั้งแล้วก็3ที่ไงมันก็พอนั่นแหละมันก็หล่นตรงนี้แหละ
แต่นาทีนั้นเขายิงอยู่ที่รถเขาไม่ได้มายิงซ้ำ
อ๋อเขาอยู่ที่รถ ที่กะอยู่นะกะอยู่ตรงนี้นะถ้าเขาอยู่ที่รถเขาไม่ได้มาตรงนี้ที นั่นกะเห็นอยู่แกอยู่ที่รถ
ขณะที่สามีเจ้าของร้านเชื่อว่าตำรวจจำเป็นต้องควบคุมเหตุการณ์ แต่เป็นห่วงกรณีเกิดเหตุในที่สาธารณะอาจทำให้ภรรยาหรือผู้บริสุทธิ์บาดเจ็บได้ จึงอยากให้นำไปเป็นบทเรียน ซึ่งตำรวจสภ.จะแนะที่เป็นผู้ใช้อาวุธปืนยืนยันว่าจำเป็นต้องควบคุมเหตุการณ์ตามยุทธวิธี เมื่อพบว่ารถยนต์ที่พุ่งชนเป็นรถประชาชน จึงรีบให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือ และทำการยิงเพียงไม่กี่นัดเท่านั้น พร้อมทั้งแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตต่อหน้าผู้นำศาสนา หากเป็นไปได้ก็ขอแลกชีวิตตัวเองกับชีวิตของครู
ผมไม่สามารถมองเห็นนะครับ ว่ารถคันดังกล่าวเป็นรถของใคร หรือว่าเป็นรถของชาวบ้านหรือว่าของ ผู้ก่อการร้ายนะครับ เนื่องจากว่าแผงขายผลไม้เนี่ยมันบังอยู่นะครับ แล้วก็บ้านของชาวบ้านนะครับ มันก็ติดกับบ้านของชาวบ้านนะครับ ดังนั้นนะครับ ผมต้องยิงทางยุทธวิธีเพื่อป้องกันชีวิตลูกน้องผม และที่คนที่โดนระเบิด ยิ่งผมรู้ว่าครูนะครับสูญเสียเป็นครูแล้วครูคนนี้ผมเคยรู้จักเขาด้วยนะครับ น้ำตาก็ไหล
ร้อยตำรวจโทพงพันธ์ยืนยันด้วยว่าเหตุการณ์ครั้งนี้คนร้ายหวังวางระเบิดเจ้าหน้าที่ตำรวจตามที่ได้รับการแจ้งเตือน แม้ทุกคนจะเป็นห่วงความปลอดภัย หลังตำรวจสภ.จะแนะถูกยิงเสียชีวิต2รายก่อนหน้านี้ แต่ต้องทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้ครู แม้จะไม่ใช่ครูชุดนี้ก็ตาม ดังนั้นจึงขอให้ทุกฝ่ายเข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และจากการตรวจสอบรถยนต์ของครูยาฮินะ ก็ไม่พบร่องรอยกระสุนปืน ทัปปนีเอียศรีชัยข่าว3มิติรายงาน
พักสักครู่กลับมาช่วงหน้า